สวัสดีครับ น้องอันดา
สวัสดีค่ะ วันนี้
วันนี้น้องอันดามาที่ไหนครับ
มาที่ร้านกาแฟหาแก้วค่ะ
ปั๊มปตทสระแก้ว
แล้ว
เขาบอกว่าปั๊มนี้ปั๊มเปิดใหม่นะครับ เราจะพามาดูว่าที่นี่อลังการมากเลย
แล้ว
เราจะมาดูอะไรครับวันนี้ร้านกาแฟของปั๊มก็คือร้านคาเฟ่อเมซอนที่รูปร่างแปลกประหลาดแปลกตา
เนี่ย
ซึ่งดู สวยงามมากนะครับ มาที่นี่มีอะไรบ้างไปดูข้างนี้ก่อนไปดูกระทิงก่อนไหมฮะ ไปดูกันพาไปดูกระทิงหน่อยที่นี่แปลกมากเลยนะครับ อยู่สระแก้วแต่มีกระทิงเหมือนวังน้ำเขียวแหม ไปดูกัน ไม่มีแค่กระทิงแล้วยังมีหมูเด้งด้วยนะครับ ที่นี่มีหมูเด้งด้วยลองดูที่เดินมาดูมากระทิงกัน ดูสิค่ะ ไหนคะกระทิงอยู่ไหนเอ่ย ว้าว ตัวเนี้ยอันดาน่าจะขึ้นขี่ไม่ได้นะเพราะว่าดูมันตัวใหญ่มากเลยนะ แต่ว่ามันผืนเปียกเราไม่เข้าไปดีกว่าเนาะ ดูครับด้านข้างเห็นไหม โอ้โหปั๊มสวยมาก
เปียกหมดเลย
ดูคาเฟ่อเมซอนที่สวยมากเลยนะครับ ไปงั้นเราไปดูข้างในกันดีกว่าพาไปดูข้างในกัน
ช่วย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 
อเมซอนอเมซอนค่ะ คุณอันดาจะไปไหนคะ
หมูเด้งหมูเด้ง
นี่คือด้านหน้าทางเข้าหรูหรามากครับ ไปชมข้างในกันก่อนนะครับ น้องอันดาพาเข้าไปหน่อยเดี๋ยวเข้าไปเลยค่ะลูก เข้ามาเลยค่ะ ว้าว สวัสดีครับ นี่คือด้านในนะครับ น้องอันดา มีโต๊ะเยอะมาก
อืม
มีหลากหลายรูปแบบการตกแต่งที่สวยงาม
หันหน้ามาหน่อย
เรากดตรงนี้ ถอยหลังไปถอยหลังไป
ตอนนี้น้องอันดากำลังถ่ายคุณแม่นะครับ ดู ถ่ายระยะใกล้มากเลย
ไม่นิ่ง มฮะ
ไหนดูซิถ่ายเสร็จยัง ถ่ายยัง
เห็นหน้าแม่ไม่ได้เห็นหน้า
เดี๋ยวทำไมมันขึ้นเองอะ มันขึ้นเองคืออะไร
โอ้น้องอันดาพาดูอะไรบ้างนะ โอ้โต๊ะมีโต๊ะเยอะแยะมากเลย นี่ เป็นยังไงนิ่มไหมครับ นิ่มไหมครับ
ดี ขึ้น
นิ่มมาก ตรงนี้เป็นกระจกเราก็จะมองดูวิวข้างนอกได้ นี่สวยงามมาก มีโซนเอาท์ดอร์ด้วยนะครับ รูปทรงก็จะออกเป็นแนวแปลกๆที่ยังไม่เคยเห็นของอเมซอนกันนะเราไปดูส่วนนี้ของโค้งดู curve ออกไปดู curve นิดนึง นะครับ ไหนอันดาพาไปดูตรงไหน ตอนนี้มองออกไปแล้วก็จะเจออะไร มองไปแล้วเจออะไร
กวาง
เจอกวาง โอ้โหมองไปแล้วเจอกวางด้วย นี่ไง
บ่อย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 
อารมณ์เหมือนโรน่าเลยนะเกิดอะไรขึ้น
บ่อยกวางเลย
อะไรคะ
มาไหน
โอเคไม่เป็นไรค่ะพาไปเดินชมหน่อยข้างใน ตรงนี้ก็สวยนะครับ เดินไปดูตรงข้างหน้าสิ มีอะไรให้ไปดูอีกเดินไปดูตรงโค้งโต๊ะโค้งกันดีกว่าไปดูตรงโต๊ะโค้งโค้งกันนะครับ โซนนี้ก็จะมีโต๊ะให้นั่งเหมือนกันมีหลากหลายมีไฟที่โต๊ะดูสวยงามมาก ยังไงนั่งสบายไหม สบายไหมคะ สบาย
บายบาย
เราออกไปดูข้างนอกกันอีกทีหนึ่งไปลองดูข้างนอกกันนะครับ ตรงนี้ เราเห็นมันจะมีนก อเมซอนที่แปลกขึ้นโลโก้ใหม่ แปลกไหมแปลกไหมฮะมีโลโก้ใหม่ด้วยนะ ถ้าเคยเห็นไหม อเมซอนไม่เคยเห็นโลโก้นี้นะไปเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่า ขวาค่ะขวาค่ะขวามือ นี่ไงค่ะเรามาดูด้านกว้างนี่ลงมาด้านหน้าตรงนี้กัน นี่นะครับเราจะมาถอยชมดูกันว่า รูปร่างมันแปลกมากเลยนะจ้า ใช่ไหม แปลกไหมคะ พระอาทิตย์มันสวยงามมากเลยนะคะเอาหยุดก่อนหยุดก่อนค่ะลูกหยุดตรงนี้ค่ะโอ้ตรงนี้ภาพสวยมากเลย นี่นะทุกคน ทุกคนภาพสวยมากเลย นี่ไงคะ เห็นไหมคะทุกคนสวยไหม ด้านหน้าก็จะเป็นมีกวางแล้วก็มีหมูเด้งอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง มีหมูเด้งด้วยมีกวางด้วยหนึ่งตัวแล้วก็มีหมูเด้งข้างหน้า ใช่ไหม มีหมูเด้งอ่ะ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเนี่ยไปดูท่าเต้นหมูเต้นไหมหมูเด้งเต้นยังไง นี่นะครับ ปั๊มนี้เพิ่งเปิดใหม่ๆกำลังทาสีเลย
ดูหมูเด้งเต้นเหรอในหมูเด้งเต้น
เพิ่งเปิดเมื่อ วันที่ 27 ที่ผ่านมาเอง ใช่ครับ
ถ้ามีคนขึ้นไปที่
ก็จะมีโซนเอาดอที่นั่ง
สูงสูงล่ะยังไงอะ
ฟู้ด โซนอาหารนะครับ
สนหอน
เข้าไปหาแม่กัน เดินพาเดินครับหาแม่กัน
ปึ๊ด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  ปึ๊ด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  ปึ๊ดปูดปูด ปูดปูด